สวัสดีค่ะ วันนี้มินก็จะพาทุกคนมาเที่ยวเชียงคานกันนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศระหว่างทางนะคะ วันนี้ฝนตกจะมีหมอกเยอะมาก พอเรามาถึงเชียงคานเรากลับที่พักเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาทำผมกันค่ะ วันนี้อยากเป็นสาวพื้นเมืองค่ะ ขอปักปิ่นสวยๆหน่อยนะคะ เนี่ยทำเสร็จแล้วได้ทรงนี้ค่ะ แต่ชุดยังไม่เข้าเลย อันนี้ก็คือบรรยากาศของวันนี้บอกเลยว่า ฟ้าหลังฝนดีมากค่ะ เนี่ยเราเปลี่ยนชุดพื้นเมืองกันแล้วนะทุกคน เมื่อฉันอยากแต่งตัวพื้นเมืองฉันต้องได้แต่ง เพื่อรูปและคลิปที่สวยงามฉันยอมจ้า นี่ก็คือบรรยากาศตอนเย็นนะคะ อากาศคือดีมาก จากที่เมื่อเช้าฝนตกตลอดทาง และเราก็ทำผมให้กับหลานค่ะ เดี๋ยวสักหน่อยจะพาทุกคนไปตะลุยกินแล้ว สำหรับเชียงคานวันนี้เราไม่ได้มีอะไรมากเลยนะคะทุกคน เราแค่มาถ่ายรูปเอาวิวเอาบรรยากาศนะคะ แล้วก็ไปหาของกินกันค่ะวันนี้ ขอแค่ได้พักผ่อนจากการทำงานหนักๆนะคะ แค่มาเที่ยวแค่นี้เราก็พอใจแล้ว มันช่วยให้เราหายเหนื่อยจากการทำงานได้เยอะเลยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเที่ยวในวันหยุดนะคะ